สวัสดีครับและสบายดีทุกคนเด้อพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนเนาะที่ว่าเขาติดตามช่องบ่สุขบ้านนาเนาะ อ่ะมื้อนี้เนาะเราก็ เข้างานคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะเข้างานสิบโมงเนาะพี่น้อง เพราะว่าวันนี้เราก็ถามยาวเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะก่อนจะรับชมพี่น้องก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง โอ้ยช่วงนี้ก็อยากงานหลายเนาะพี่น้องเนาะเขามีความมีเวลามาถ่ายคลิปเนาะก็มีแต่ขายแต่คลิปสั้นเนาะพี่น้องเนาะ พอเฮ็ดแต่คลิปสั้นเนาะ มาหนึ่งนาทีกว่าเนาะเพราะว่ามีเวลาจะมาจับถ่ายเนาะ พอหนึ่งมาถ่ายอยู่หันบ่ได้ก็เปิดเพลงเนาะพี่น้องเนาะถ้าเปิดเพลงมันถ่ายบ่ได้พี่น้อง เราก็มาอัปเดตนิดนึงเนาะมื้อนี้เราก็กำลังเช้าเดินทางไปทำงานที่เก่าเนาะ นี่ก็นั่งถามเมียอยู่เนาะ จังซี่แหละเนาะชีวิตของคนเราเนาะในกรุงเทพกรุงไทยเราเนาะ บ่ได้ไปไสเรื่องค่ำมาก็มีแต่นอนเนาะ แจ้งมาก็มีแต่เฮ็ดเวียกเนาะพี่น้อง ก็อย่าลืมฝากเด้อทาง ต่างประเทศเนาะฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องคันเขามารับชมคลิปประสุปนาเนาะ ก็มีหยังมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งเนาะได้รับชมเนาะก็มีเล็กน้อยเนาะ สีประจำดูสีประจำบ้านเขาเนาะอยู่กรุงเทพกรุงไทยเนาะเฮาก็ มีหยังก็มาบอกมาว่าเนาะ จังซี่ได้พี่น้อง คันบ่เข้าว่าพี่กันได้ขอโทษขออภัยนำเด้อ เราบ่เข้าก็บ่ค่อยเก่งบ่บ่ค่อยปานใดเนาะ เขามีหยังมาบอกมาว่าเนาะ นี่ก็ถามเมียอยู่ท่านลงมาซะบัดนี้โอ้ย จะได้ดีเนาะ ยืนถ่ายนะ จังซี่แหละพี่น้องเนาะ นอนก็บ่อิ่มเนาะ มาเสียงรถเสียงรางเนาะอยู่กรุงเทพเนาะเสียงรถดังโอ้ยบ่ดอกเสียงรถนี่ดัง เบิดคืนพี่น้อง ผมติดถนนอันนี้แน่ เพราะเส้นนี้รถแล่นหลายเนาะแต่ว่าเส้นน้อยรถแล่นหลาย หลังมันขี่เบิดคืนรถฮะ บ่อยู่บ่นอนบ่ คือว่าเนาะยังอยู่ในกรุงเทพเนาะเมืองใหญ่เขาเนาะ คือว่าได้หามบ่ได้ดอกเนาะขี่รถขี่รางเนาะเพราะมันเป็นเมืองใหญ่เขาเนาะเขาต้องขี่เบิดมื้อเบิดเว็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะพี่น้องขับรถขับรางเนาะ โอ้ ที่เนาะพี่น้องเนาะชีวิตของเรา นี่ทำยังลงมา นี่ซอยเนาะเป็นซอยตันเนาะตึกภูผาอยู่ตึกตัวนี้มันเป็นคอนโดอยู่ นะพี่น้องมาแล้วเนาะ มาสเดินทางคือเก่าพี่น้อง ก็สีเนาะสีปัจจุบันเฮาพี่น้อง บ่ได้ไปไส ประมาณคือเก่า เอาพี่น้องเนาะวันนี้เฮาก็ออกเดินทางคือเก่า <coughs> เส้นรถติดได้เนาะ เรื่องเอานะห้าสิบบาทเนี่ย มันยังไง เห็นบ่ ต้นดู ต้นดูออก ออกรอต้นดูเนาะ นี่ดูมันเข้าบ้านเฮามันคือกันเลยเนาะใบใหญ่ใช่ปะ เนี่ยเห็นเนาะ ต้นดูพี่น้องเห็นบ่เนี่ยต้นดูเห็นบ่ ไม่ดู เห็นบ่นะ ใบใหญ่เนาะบ้านเฮาก็ใบน้อยว่ะ รถ ติดรถยังเนาะพี่น้องทางนี้ แต่ว่าเส้นมันใหญ่ไม่ได้ดอกเส้นมันเส้นน้อยเส้นทางตัวนี้เป็นเส้นน้อยเนาะ อ่ะพี่น้องเนาะ ไอ้สี่ละชีวิตคนเฮาอยู่ในกรุงเทพข้างในเนาะ ครับก็ได้เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพข้างในก็ เราต้องมาระวังล่างไอ้พี่น้องตรงนี้รถลายมีเมืองใหญ่เนาะ ไอ้เดี๋ยวติดไฟแดง ติดเดือนเนาะรถเนาะ
คนซื้อน่ะเป็นเองไอ้ผมเนี่ยผมขายผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดตัวอยู่แล้ว
แล้วที่ตอบเขาน้องไม่หน่อย
เดี๋ยวเขาว่า เนาะค้าขายเนาะหลายอย่างพี่น้อง มีปลามีหยังถูกเนาะ รถติดทางไหนรถติดแถวเนาะในในนาปักซอยเนาะแถวเนาะเป็นนาปักซอยเนาะ
เลี้ยวซ้ายระวังจากจริงเข้าไปในบ้าน
ต้องซื้อว่าตรงไหนเลย
เมื่อไหร่วันนั้นวันนี้
พื้นมันผ่าพื้นเนาะ พื้นมันผ่าพื้น อ่ามาหอนตึกเลยพี่น้องเนาะมาหอนตึกแสงแดดส่องสายตาโอ้ยแม่บอกใหญ่บอกใหญ่เนาะ ใครมันนตะเวน นตะเวนกินได้คือว่าแน่นอนตะเวนกินบ่ได้พี่น้อง ย่างถามทางหน่อย เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเนาะ เอ้ย ทีมงานเนาะไอ้น้องเนาะเสือทีมงานเดียวกัน
โอ้เร็วกว่าไม่เอา
ครับพี่น้องทีมงานเฮา ไอ้น้องเฮาย้ำหลังไอ้ต่อยอยู่ เดี๋ยวเฮาก็สิเขามาก่อนเนาะ เดี๋ยวเขาตึกเนาะตึกนี่ พวกไอ้น้องเฮาย่างน้ำกรดเนาะไอ้น้องเฮาเนาะย่างน้ำกรดเพราะว่ากำลังถามุ่งเวลาเนาะเขาที่มุ่งเนาะ พวกเฮาก็บ่มีหยังหลายเนาะจังซี่แหละคนเฮา แต่เขามาเฮ็ดงานกรุงเทพก็ แจ้งมากไม่ได้เฮ็ดงานเนาะขามาไม่แต่นอนพี่น้องคือเขาว่าอันไหนเนาะ ไปไปเที่ยวก็มีแต่บางคนเนาะไปเที่ยวไปหยัง เฮาก็บ่ว่ากันตัวนี้ ประหยัดเงินประหยัดคำไว้พี่น้อง เป็นบัตรบ่ นี่ท้ายน้องเขาเดินมาทาพี่น้องนั่นน่ะ ทากันมาเนาะกำลังมายางมาเนาะ กำลังยางมาทีมงานเขาเนาะ ก็ไปหันแสบเลยก็เปิดคนร้ายเลยว่านี่เต็มคนว่านี่ให้เปิดมันนี้แล้วก็จะเปิด โอ้ตัวนี้เป็นอันโทรศัพท์ได้จะมาให้เปิดอยู่นี่โทรศัพท์ตรงนี้เห็นนะ ก่อนเซบีดีนั่งพูดหา คนร้ายมันหลายได้ครัวเป็นสาวคนในครัว แล้วก็น้องน้องอีก ก็จะเปิดโทรศัพท์เลยเนี่ยเพราะมันตามมันเห็นได้เห็นง่าย ซึ่งโทรศัพท์ หันเซบีดีเปิดไปแล้ว ปวดเฮ้ยเป็นแถวอยู่ป้า โอ้โห เป็นแถว ไม่ไม่ ไม่
แต่อีอีเปิดแล้วนี่ ร้านแต่อีเปิดแล้วพนักงานมีหลายคนเลย
โอ้ยี่สิบกว่าสามสิบคนร้าน ร้านเดียว
แต่ร้านนี้ แต่ร้านนี้
อ่ะ ปิดแล้วเป็นร้านโทรศัพท์แล้วตอนนี้ร้านโทรศัพท์แล้วเห็นไหมกาโทรศัพท์
อ๋อบันนั้นเนี่ยเลยซื้อโทรศัพท์นี่แหละ
เออ
ของไทยเยอะเลยเลี้ยว
ที่ร้านข้างบนเห็นไหมเขา
เลี้ยวทูลงที่หนึ่งจะมาซื้อไอโฟนสักเครื่องหนึ่ง
เขาจะลงมาขายข้างล่างแล้ว ได้คาจะลงเขามาขายข้างล่างแล้วข้างบนในชั้นชั้นสามนะตัวชั้นสอง
ที่ไอที่จะซื้อไอโฟนนั่งทำไมต้องมาก่อนที่ร้านเลยนะเนอะ
ไอโฟน
ที่จะซื้อไอโฟนนั่งกิน ซื้อมาซื้อที่ร้านเลยน้ำเค็มมาแล้วเอ้ยดังตัวเด็ดถุงแบบโอ้โหวางกันแล้วอะไรขาย กินเยอะดังเลย
อ่ะพี่น้องเนาะวันนี้ข้าวกับหอหน้าตอนยังนะพี่น้องเนาะหอนานแล้ว อ่ะขอจบคลิปเนาะก็เพียงเท่านี้เด้อเจอคลิปหน้าพี่น้อง อันคลิปมีโมมาบ่สุภาพแบบไรก็ขอโทษประทานเด้อบ่ข่าวเอาหยังเกินไปเนาะ อ่ะมาน้องเนาะขอจบคลิปเนาะ ก็เขาจะขอขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อที่เขารับชมคลิปนี้เนาะ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ ได้ว่า เอฟ ซี ได้ว่าบ่ เอฟ ซี เนาะแต่ว่าท่านผู้ชมใหม่ๆเนาะ อ่ะครับสวัสดีครับ